นะครับ ทีนี้ข้อ2เนี่ย มันก็จะกลับมาจากข้อ1นะ ข้อ1เขาพูดว่าถ้าเส้นขนานกัน ถ้าเส้นขนานกัน ข้อ1มันรู้ว่าเส้นขนานกัน นะมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันต้องรวมได้180ใช่ไหมครับ แต่ข้อ2เนี่ย เห็นไหมไม่มีสัญลักษณ์การขนานนะ ไม่มีนะ ไม่มี เขาบอกว่า ถ้ามุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเกิดรวมกันได้180ขึ้นมา นี่มุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด ในภาพนี้อยู่ข้างเดียวกันใช่ป่ะ ข้างขวาเหมือนกันใช่ไหม ลองเอามันมาบวกรวมกันดูซิ68บวกกับ112อันนี้จะเท่ากับ180พอดีเลย ทฤษฎีเขาบอกว่า เนี่ยถ้าเกิดมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเกิดรวมกันได้180มันบ่งชี้มันแสดงให้รู้ว่า เส้นที่1กับเส้นที่2นั้นจะขนานกัน อันนี้ก็จะสรุปได้ว่า เส้นที่1ขนานกับเส้นที่2เส้นที่1ขนานกับเส้นที่2แต่ถ้าเกิดรวมกันแล้วไม่ได้180นั่นแสดงว่าเส้นที่เส้น2เส้นนั้นจะไม่ขนานกัน เนี่ยลองดูอันนี้ลองจับรวม กันดู66บวกกับ115อันนี้มันจะได้181ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับ180ใช่ปะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะสรุปได้ว่า เส้นที่1ไม่ขนานกับเส้นที่2นะ โอเคนะครับตอนแรกเราไม่รู้ครับว่าเส้นขนานกันหรือเปล่า นะแต่ถ้ามีข้อมูลของมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน ให้ทดลองจับมาบวกกันดู ให้ทดลองจับมาบวกกันดู ถ้าบวกกันแล้วได้180นั่น แสดงว่ามันขนานกัน แต่ถ้าบวกกันแล้วเกิดไม่ได้180ก็แสดงว่าไม่ขนาน นะ ถ้ารวมแล้วได้180ก็แสดงว่าเส้นขนานแต่ถ้ารวมแล้วไม่ได้180ก็แสดงว่าเส้นไม่ขนาน นะ เพราะฉะนั้นภาพบนเนี้ยภาพบนนะ เส้นที่1กับเส้นที่2เนี่ยขนานกัน แต่สำหรับภาพนี้เส้นที่1กับเส้นที่2ไม่ได้ขนานกัน นี่ครับเราอยากจะรู้ว่า2เส้นเนี่ยมันขนานกันหรือเปล่า เราพบว่า นี่คือ ตัวท่อใช่ไหม เนี่ยเป็นมุมภายใน อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดหรือเปล่าตอบครูก่อนอยู่ไหม อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดไหม อยู่ตอนนี้มันอยู่เหนือเส้นตัดเหมือนกันใช่ปะอยู่ด้านบนของเส้นตัดเหมือนกัน งั้นก็ทดลองเอา2มุมนี้มารวมกันดู มันเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด เนี่ยสองมุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็ทดลองรวมกันดู 74 บวกกับ 106 มันเท่ากับ 180 พอดีเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะสรุปว่าอะไร เด็กๆจะสรุปว่าอะไร จะสรุปได้ว่า เนี่ยมันรวมได้แล้วเราได้ 180 พอดีเลยครับ
ที่หนึ่งที่สองค่ะ
เส้นที่ 1 ขนานกับเส้นที่ 2 เส้นที่ 1 ขนานกับเส้นที่ 2 ภาพนี้กับภาพนี้ลักษณะเหมือนกันเป๊ะๆโอเคนะ ดังนั้นอันนี้ไม่ต้องบอกแล้ว 2 อันนี้เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันแน่ๆนะ ทดลองเอาตัวเลขมาบวกรวมกันดู อันนี้บวกกันได้ 184 มันไม่ได้ 180 อ่ะ เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่า ถ้าบวกกันแล้วไม่ได้180จะสรุปว่าไงครับ เส้นที่1ไม่ขนานกับเส้นที่2งงๆอะไรกับทฤษฎีข้อที่2นี้ไหม นะ ทฤษฎีข้อที่2เนี่ยมันก็สัมพันธ์เชื่อมโยงกับข้อที่1นะสัมพันธ์เชื่อมโยงอยู่กับข้อที่1นะ